สวัสดีครับพบกับ My Sangka ช่วงกระแสบันเทิงอัปเดตข่าวใหม่และความเคลื่อนไหวของศิลปินที่ท่านรักและชื่นชอบอีกแล้วครับสำหรับคลิปนี้แจ้งให้ทราบข่าวดีงานใหม่เข้าอีกเป็นคิวงานในเดือนมีนาคมและเดือนเมษายนน้าปามีโพสต์แจ้งสองคิวงานเพิ่มเดือนมีนาคมในวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม หกแปด ณ ตลาดชวนมั่งมีจังหวัดนนทบุรีเวลา สิบเก้านาฬิกาเป็นต้นไปและในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย หกแปด ครั้งที่ สี่สิบสาม ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆปักหมุดรอได้เลยนะครับคิวงานเดือนเมษายนน้องไรอัลมีโพสต์กลับมาอีกครั้งกับงานซาบิน่ามินิคอนเสิร์ตชวนมาใกล้ชิดกับไรอัลกาจบัณฑิตเตรียมตัวให้พร้อมแล้วมาจอยกันที่งานโรบินสันไลฟ์สไตล์สุรินทร์วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปพร้อมร่วมกิจกรรม Exclusive ภายในงานร่วมรุ้นเป็นผู้โชคดีลุ้นร่วมกิจกรรมบนเวทีและรับของรางวัลสุด Exclusive กับทางศิลปินและมาพบกันเยอะๆนะครับส่วนคิวงานน้องในวันนี้น้องมีถ่ายรายการไมค์หมดหนี้มหาโชค ในวันที่ สิบห้า น้องมีคิวไปขึ้นเวทีที่จังหวัดนครราชสีมาเป็นงานปิดน้องจะขึ้นเวทีเวลา สิบสี่นาฬิกาเป็นต้นไปท่านที่จะไปในงานนี้สามารถเข้างานได้ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับและในวันที่ สิบหก มีนาคมนี้น้องมีคิวขึ้นเวทีในงานปิดเป็นงานวันเกิดของน้องมะปรางน้องจะขึ้นเวทีเวลา สิบห้านาฬิกาเป็นต้นไป เอฟ ซี แฟนคลับแม่ๆทางหน้าจอสามารถชมไลฟ์สดได้ทางน้าปลาหรือทุกๆช่องทางที่มีการไลฟ์สดนะครับและนี่ก็เป็นแจ้งให้ทราบสำหรับคลิปนี้ขอจบการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวที่เกี่ยวข้องกับลูกชายแห่งชาติไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องไรอัลกาจบัณฑิตแม่อังนปราและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับ My Sangka ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ